กูรู้แล้วใครเป็น ถ้าอีเป้ยตาย
อีกแล้วเหรอ ใจเย็นๆ
ตายที่แล้วเหรอตายที่แล้วเหรอ
ใจเย็น
มีความแค้นกันอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
ผมเป็นเซีย
ผมเป็นเซีย ผมเป็นเซีย ผมเช็คเติ้ลแล้ว
ผมเช็คแปน
ผมเช็คเติ้ล
ผมเช็คแปน
เออเออแปนเป็นอะไร
เป็นหมาป่า
ผมเป็นเซีย
กูไม่ได้เป็น
ผมเช็คเติ้ล เติ้ลเป็นหมาป่า เติ้ลเป็นหมาป่า
กูเชื่อสมัครกูเชื่อสมัคร
ผมเป็นเซีย ผมเช็คเติ้ลแล้ว เติ้ลเป็นหมาป่าครับ
เนี่ยมีสองคนนี่แหละถูกต้องที่อีเป้ยตายอ่ะนี่มีสองคนนี่แหละ
ไม่ใช่
มีสองคนที่มีความแค้น
ฟังนะ ทำไมเชื่อสมัครง่าย
แต่ตอนนี้คือต้องเราต้องรู้ว่าใครคือแม่ใครคือลูก
ไม่ใช่ผมไม่ใช่
ผมก็ไม่ใช่
ผมเช็คเจแปนเจแปนเป็นหมาป่า
มึงเสียชัวร์ใช่ไหม
ผมเซียจริง
ไม่โกหกใช่ไหม
จริงครับ
บอดี้การ์ดคือใคร
ยายโยไม่กล้าฆ่าอีเป้ย
ไม่แล้วทำไมสองคนนี้คือมัน
ยายหยก็ไม่ฆ่าอีเป้ย
เฮ้ยฟังแม่กู
เออพอสมัครมันบอกว่าไอ้เติ้ลเป็นหมาป่า
ไอ้เติ้ลคือกั๊ก
เออแล้วไอ้เติ้ลหยุดอธิบายเลยเหมือนแบบว่าช็อก
ไม่ใช่ผมจะจับมัน
เอาไอ้เติ้ลไปเผา
เอาไปเผาเอาไปเผา
อย่าอย่า
ไปเผา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมึงชิวเลยนะ
ไอ้เหี้ยตายตายคนแรกมันทำอะไรก็ได้แล้ว
คือฟังนะเหตุผลของผมคือ คือทำไมสมัครถึงต้องโจมตีกู